ดูดวงชาวราศีธนู โบราณถือหนักมาก จะใช้เงินห้ามพูดมาก ท่านเคยเจอหรือไม่ คนที่วางแบบแผน จะซื้อนู่น จะซื้อนี่ จะซื้อเบนซ์ซื้อเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่มินิคูเปอร์ นะครับ ไม่ได้ซื้อหรอก นะครับผม ก็ผีมันไม่ให้ซื้อ นะครับผมสิ่งต่างๆเป็นความเชื่อ ถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตา ท่านก็ต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ คนผีเทวดา นะครับผมสิ่งต่างๆเขาไม่ยอมนะครับผมเขาจึงโบราณถือหนักกันมาก ว่าอย่าพูด เดี๋ยวมันจะไม่ได้เป็นไปตามนั้น บอกว่าจะได้ยอดหมื่นล้านหมื่นล้านพันล้านร้อยล้าน10 ล้านหรือล้านหนึ่ง เดือนนี้ฉันจะขายได้เป็นล้าน ขายได้เป็นแสน นะครับขายไม่ได้หรอก นะครับเพราะว่าเขาไม่ให้พูดนะครับให้เงียบเอาไว้ ให้ปิดวาจาให้เงียบ ดวงชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่งดีไหมดี นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา โบราณถือหนักว่าให้เงียบเอาไว้ จะทำอะไรก็ค่อยๆใช้ แอบกินแอบใช้ ไม่ให้โชว์นะครับโชงชาง รับรองอยู่ไม่นานรวยไม่นาน นะครับ นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาและดวงชะตาของท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่จะต้องทำนับ The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด นับ10เหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นับ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตานับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายมันถึงเวลาแล้ว สิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคนะครับ แต่ต้องเงียบให้มากที่สุด อย่าพูดเยอะโบราณไม่ให้พูด ใช้เงินเขาบอกให้แอบใช้ นะครับผมให้แอบใช้อย่าไปใช้เยอะนะครับผมหรือว่าสมัยโบราณเขามีขโมยกระโจรเยอะเขาถึงแอบนู่นแอบนี่ แต่จริงๆแล้วถ้าตามดวงชะตามันให้แอบสิ่งที่เรื่องราวลึกลับ นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง การปกปิดซ่อนเร้นในโชคชะตาของท่านจะเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีให้ หาหนทางทางออกไปทางทิศตะวันออกท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองเป็นไปตามแบบแผนเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ดวงชะตาแบบนี้โบราณก็ถืออย่างหนักว่าดวงนี้เป็นดวงเศรษฐีจะทำอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบ นะครับแอบทำแอบซื้อแอบใช้ นะผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่ง2เหรียญเอาแน่เอานอนไม่ได้ มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะผมสิ่งต่างๆที่ส่งมอบถ้วยเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี อัศวินขี่ม้าถือดาบปราดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับหมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ
ในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน จะเข้ามาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้คุณต้องปรับตัวและทำงานแข่งกับเวลามากขึ้น คุณอาจจะได้รับมอบหมายงาน ที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งจะทำให้คุณต้องเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ แม้ว่าจะมีความกดดันและความเหนื่อยล้าแต่นี่เป็นโอกาสอันดีที่จะแสดงความสามารถและสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานมากขึ้น หากคุณสามารถจัดการกับงานที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานและทำงานอย่างมีแผนอย่าผัดวันประกันพรุ่งพยายามทำงานให้เสร็จ โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะอาจมีงานด่วน หรืองานแทรกเข้ามาได้ตลอดเวลาการทำงานล่วงหน้า และสะสมผลงานไว้จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดีขึ้น นอกจากนี้ควรระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะอาจมีคนอิจฉาหรือไม่พอใจในความสำเร็จของคุณพยายามรักษาน้ำใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก และได้รับมอบหมายงานพิเศษแต่ก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงานและการพัฒนาตนเอง มีโอกาสได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอาจเป็นรางวัลจากการทำงานหรือได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่ 2. แต่ไม่ควรนำเงินไปเสี่ยงโชค หรือลงทุนในช่วงนี้เพราะอาจมีความเสี่ยงสูง ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและเก็บออมเงินไว้สำหรับอนาคต เพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ 4. การทำบัญชีรายรับ รายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุมการเงินได้ดีขึ้น ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องทุ่มเทและตั้งใจเรียนมากขึ้น คุณอาจรู้สึกกดดันและเหนื่อยล้าจากการเรียนที่หนักขึ้น แต่ความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว มีโอกาสได้รับมอบหมายงานหรือโปรเจกต์พิเศษที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะและความรู้ของคุณ 6 ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงศักยภาพและสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง การทำงานเป็นทีมจะเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้คุณอาจได้รับความช่วยเหลือและคำแนะนำที่ดีจากเพื่อนร่วมชั้น หรืออาจารย์ดังนั้น ควรเปิดใจรับฟังและร่วมมือกับผู้อื่น ควรจัดตารางเวลาในการเรียนและทำงานให้เหมาะสมอย่าละเลยการพักผ่อน เพราะอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ และประสิทธิภาพในการเรียนได้ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ จะมีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาคุณอาจได้รับคำสั่งซื้อหรือลูกค้าใหม่ ที่น่าสนใจแต่ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจไม่ควรรีบร้อน หรือหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อง่ายๆ ยอดขายโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจมีความผันผวนบ้างในบางช่วงควรมีการวางแผนการตลาดและโปรโมชั่นให้ดีเพื่อดึงดูดลูกค้าและเพิ่มยอดขายการใช้สื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียจะช่วยขยายฐานลูกค้าได้ดี ระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าและการควบคุมค่าใช้จ่าย เพราะอาจมีต้นทุนที่สูงขึ้น ในบางรายการควรมีการตรวจสอบ และปรับปรุงระบบการจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและคู่ค้าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ควรให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขาย และการรักษาฐานลูกค้าเก่า สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีธนูคุณจะต้องทำงานหนัก และปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆ แต่ความพยายามของคุณจะส่งผลดีในระยะยาว ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายคุณจะมีโอกาสแสดงศักยภาพ และสร้างความสำเร็จ ให้ตัวเองแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการจัดการเวลาและการควบคุมค่าใช้จ่าย การรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะเป็นสิ่งสำคัญอย่าละเลยสุขภาพ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างการมีทัศนคติที่ดีและความมุ่งมั่น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ และประสบความสำเร็จได้ในที่สุด เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีธนูคุณจะได้เผชิญกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความรักและความสัมพันธ์การเปิดใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลง จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวธนูที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการพัฒนาความสัมพันธ์ คุณและคู่ครองจะได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นผ่านการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ในช่วงต้นเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจร่วมกันหลายเรื่อง ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียด และความกดดันบ้างแต่หากคุณและคู่ครองสามารถสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีการพูดคุยกันอย่างนุ่มนวลและเข้าอกเข้าใจกันจะช่วยให้สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้อย่างราบรื่น ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มั่นคง และลงตัวมากขึ้น คุณและคู่ครองจะรู้สึกเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณและคู่ครองจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันและช่วยให้ความสัมพันธ์สดชื่นขึ้นอย่างไรก็ตาม หากมีภาระงานที่ต้องรับผิดชอบมากควรหมั่นติดต่อสื่อสารกับคู่ครองอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เกิดความห่างเหิน ในช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจตนเองและคู่ครองมากขึ้นนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในระยะยาว ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวธนูที่โสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากเป็นพิเศษ ทำให้มีคนสนใจและเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ทำงานความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด ช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสนเล็กน้อย เนื่องจากมีคนเข้ามาให้ความสนใจหลายคนทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือกในช่วงนี้ควรใช้สัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจอย่าด่วนสรุปหรือรีบร้อนจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้พบกับคนต่างชาติ หรือคนที่มาจากต่างถิ่น ซึ่งอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่น่าสนใจและให้ประสบการณ์ใหม่ๆแก่คุณ ในช่วงปลายเดือนหากคุณยังไม่พบคนที่ใช่ไม่ต้องกังวลไปเพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคตการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความพร้อมในการเปิดรับความรักครั้งใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะสิ่งเหล่านี้อาจนำพาคุณไปพบกับคนพิเศษได้โดยไม่คาดคิด สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ และการสื่อสารอย่างจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จในความสัมพันธ์จงเชื่อมั่นในตัวเอง และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับความรักที่เข้ามาในชีวิต